อ่ะทีนี้ไปดูยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันบ้างครับ เมื่อวานแฟนบอลเอ่อแมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูลอาจจะไม่ค่อยได้ดูนะครับ ไม่ <laughs> ได้ไปเตะนะครับ แต่ว่าก็โอ้โหผมกลายว่าผมแม่นเลยนะ เพราะวันนั้นอ่ะที่หลุยส์เซริเก้แกออกมาบอกว่าไม่มีใครในทีมวางอยากจะเจอกับเปแอสเชหรอกแล้วผมมาบอกว่ามันมีโอกาสนะที่เปแอสเชจะเจอทีมอย่างโซเซดัดอะไรเงี้ยแล้วเจอจริงๆ
ครับ อืม ก็
ผมดวงเป็นแบบนี้ครับเข้าที่สองนะฮะ
อ่ะก็ต้องโทษเทอร์รี่ใช่ไหมเทอร์รี่จับ
<laughs> จอห์นเทอร์รี่เป็นคนจับนะครับเออบิ๊กแมตช์คือคู่ไหนฮะ
เอ่อไป
แอตมาดริดเหรอ
แอตมาดริดไหม
ผมก็คิดว่า
แอตมาดริดอินเตอร์ใช่ไหม
เออนอกนั้นเนี่ยโอ้โหมันมันเกลี่ยได้แบบเหลือเชื่อมากเลยนะ
อืม
ไม่มียักษ์ชนกันขนาดนั้นเลยนะฮะ
นาโปลีบาซ่า
นาโปลีบาร์เซโลนาก็อันน่าจะเนี่ยหนึ่งในสองแมตช์เนี่ย
น่าสนใจเหมือนกันอ่าสองแมตช์
ที่ดูใหญ่ที่สุด นะครับ
เอ้ยแต่เขาเขาเขาพาดหัวเขาบอกว่าอะไรนะเออแมนซิตี้เจองานไม่ยาก
อืม
โคเปนเฮเกนยากไหมฮะ
พอสมควรนะฮะ <laughs> กลับไปเจอที่เมืองแมนเชสเตอร์อีกครั้งหนึ่ง นะครับอ่ะเนี่ยฮะซิตี้โคเปนเฮเกนปอร์โตอาร์เซนอลนะ มาดริดเจอแอร์เบไลป์ซิก
ครับคือซิตี้เนี่ยไม่รู้ป๊อปเคยสังเกตหรือเปล่าทุกถ้วยเลยซิตี้เขา
อืม
ดวงเขายังไงจับฉลากทุกถ้วยเลยนะ
เคยครับ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาใช้โควต้านั้นไปแหละที่แบบเละๆเหมือนกัน
อ๋อ
มีมีช่วงหนักเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ เอฟ เอ คัพลีกคัพเนี่ยหมูตลอด
เออหมูตลอดเลย
<laughs> หมูตลอด
ก็นี่คือตอนเนี้ยแมนซิตี้เป็นเป็นเต็งหนึ่งนะครับโคเปนเฮเกนเนี่ยคือเต็งสิบหก
เออ ครับ
เต็งบ๊วยอ่ะ ก็เลย
อ๋อซิตี้เต็งหนึ่งเหรอฮะ
เต็งหนึ่งอะตอนนี้เต็งหนึ่ง
โอ้โอ้โหจับ
คือเต็งหนึ่งตั้งแต่ก่อนจับฉลากประกบคู่แล้วก็พอเจอกับโคเปนเฮเกนก็เป็นเต็งหนึ่งเต็งสองตอนนี้เป็น
อือฮึ อ่า
บาเยิร์น
บาเยิร์นมิวนิก
เป็นบาเยิร์นครับส่วนเต็งสามเนี่ยมาดริดร่วมกับอาร์เซนอล
อืม อืม
ที่เขาวิเคราะห์กัน
โอ้เสือใต้เต็งสองเลยนะฮะ ให้โควต้าความเป็นทูเคิลหรือเปล่า เพราะเขาสามารถเข้าชิงได้นะแต่ว่า ตอนนั้นก็ไม่ได้แชมป์นะฮะโทมัสทูเคิลกับเปเชแต่ว่าได้แชมป์กับเชลซี
ไม่ได้แชมป์กับเปเช เชลซี
โอ้เพราะว่าจริงผลงานในลีกตอนเนี้ยเยอรมนีนี่บอกเลยนะบาเยิร์นลงสนามโดยเฉพาะเกมเยือนนะฮะ
ครับ
ไม่มีแบเบอร์อีกแล้วนะมีโอกาสคือแพ้ได้ตลอดเวลา
อืม
นะครับก็เลยกลายเป็นเต็งเต็งที่สองในแชมเปี้ยนส์ลีกนะ
ครับ แต่ว่าจับธันวาเนี่ยจะไปเตะกันทีกุมภามีนาปีหน้านะครับเพราะว่าก็ได้พักกันยาวๆหน่อยก็เดี๋ยวไปวางแผนกันนะครับ
กุมภา ครับ อืม